Grand Admiral Thrawn
Grand Admiral Thrawn.
Grand Admiral Thrawn.
นี่คือตัวร้ายที่ตั้งแต่ปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว ได้กลายเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในจักรวาลขยายของ Star Wars ถึงขนาดที่ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราได้ดูหนังภาค 1 2 3 และยังทำให้เรามี Star Wars ดูมาถึงทุกวันนี้ คลิปนี้เรามาคุยกันถึงประวัติเบื้องหลังของ Thrawn โดยผมจะต้องขอย้อนกลับไปเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายยุค 80 ครับ หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่หลังจาก Return of the Jedi ฉายในปี 1983 ช่วงปลายยุค 80 นั้น Star Wars เรียกได้ว่าตายไปแล้ว แทบไม่มีสื่อ Star Wars ใหม่ๆออกมา Marvel ก็เลิกตีพิมพ์การ์ตูน comic Star Wars ในปี 1986 แมกกาซีนแฟนคลับ Star Wars ก็ถูกยกเลิกในปี 1987 จนหลายคนเรียกช่วงนั้นว่ายุคมืดของ Star Wars
Dark times.
สื่อ Star Wars อย่างเดียวที่ผมว่าน่าพูดถึงในยุคนั้นก็คือการเปิดตัวเครื่องเล่น Star Tour ใน Disneyland ที่จอร์จ ลูคัสสร้างร่วมกับ Disney และเป็นโปรเจกต์แรก ๆ ที่ลูคัสกับ Disney ร่วมมือกัน จนนำไปสู่การขาย Lucasfilm ให้กับ Disney ในปี 2012 ในที่สุด จนกระทั่งในปี 1991 ครับ นักเขียนทิโมธี ซานได้ตีพิมพ์นิยาย Star Wars ร่วมกับ Lucasfilm ในชื่อ Heir to the Empire ซึ่งในเวลานั้นถือว่าเป็นนิยาย Star Wars ไม่กี่เรื่องที่ได้ตีพิมพ์ Heir to the Empire เล่าเรื่องต่อจากหนังภาค 6 เกี่ยวกับตัวละครหลักอย่างลุค เลอา ฮาน และแลนโด และนำเสนอตัวร้ายใหม่ของ Star Wars นั่นก็คือ Miss ตรอนูรูโอโดหรือที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Grand Admiral Thrawn Grand Admiral Thrawn แตกต่างจากตัวร้ายอย่างพอลพาทีนและเวเดอร์ตรงที่อาวุธสำคัญที่สุดของเขาคือความฉลาด ไม่ใช่พลัง Force หรือว่า lightsaber ทรอนไม่ใช่ตัวร้ายที่เราแค่ได้ยินว่าเป็นนักกลยุทธ์ที่เก่ง แต่เราเห็นเขาใช้พลังการคิดวิเคราะห์เอาชนะตัวเอกของเราได้อยู่หลายครั้ง ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมว่าเหมาะสมกับ Empire ที่หลงเหลืออยู่ในยุคนั้น ที่ไม่ได้ทรงพลังทางการทหารเท่าแต่ก่อน ทรอนกลายเป็นที่นิยมของแฟนๆ แทบจะในทันทีครับ ส่วนหนึ่งเพราะทิโมธีซานใช้วิธีการเขียน Grand Admiral Thrawn เหมือนเป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งของหนังสือ และใช้พื้นที่หน้ากระดาษจำนวนมากไปกับเรื่องราวของทรอนและ Empire จนผมว่าเยอะเท่าๆที่เขาใช้กับเรื่องราวของลุคและเลอาเลย เราเห็นทรอนวางกลยุทธ์ อธิบายแผนการ แล้วก็ดำเนินภารกิจผ่านสายตาของอีกตัวละครใหม่ ก็คือกัปตันพาลิออน เป็นความสัมพันธ์คล้ายๆกับเชอร์ล็อกโฮมส์และด็อกเตอร์วัตสันในจักรวาล Star Wars ครับ หนังสือ Heir to the Empire ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ติดลิสต์ New York Times Bestseller และถือเป็นสื่อ Star Wars คุณภาพดี สื่อแรก ๆ หลังจากหนังภาค 6 ทิโมธีซานเขียนภาคต่อของ Heir to the Empire ต่ออีก 2 ภาค ก็คือ Dark Force Rising และ The Last Command โดยใช้การดำเนินเรื่องคล้ายๆกับหนังไตรภาค จนทั้ง 3 เล่มเนี่ยถูกเรียกว่า Thrawn Trilogy หรือว่าไตรภาคของ Thrawn ซึ่งสำหรับแฟนๆ ก่อนยุคดิสนีย์แล้ว Thrawn Trilogy ถือว่าเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับภาค 789 ที่สุดแล้วครับ จริงๆ นอกจาก Thrawn แล้วยังมีตัวละครแล้วก็คอนเซปต์อีกหลายอย่างที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Thrawn Trilogy และกลายเป็นสิ่งสำคัญใน Star Wars ในเวลาต่อมา อย่างเช่นดาวคอรัสซัง ตัวละครมาราเจดที่จะกลายเป็นคนรักของลุคในเวลาต่อมา ฮานและเลอามีลูกด้วยกัน และการกลับมาของดาบ lightsaber ของลุคและ Anakin ที่ลุคเสียไปใน Cloud City ครับ ด้วยความสำเร็จของ Thrawn Trilogy เราเริ่มเห็นสื่อ Star Wars ดีๆ เพิ่มขึ้นในช่วงต้นถึงกลางยุค 90 อย่างเช่นการ์ตูน comic ที่เปลี่ยนมือลิขสิทธิ์จากสำนักพิมพ์ Marvel เป็น Dark Horse วิดีโอเกมดังๆ อย่างเช่น Super Star Wars Dark Force X-Wing และ TIE Fighter เกมสุดท้ายนี่มี Thrawn โผล่มาด้วย รวมถึงมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ อย่างเช่น Shadow of the Empire ความสนใจจากแฟนๆ ของ Star Wars สูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ยุคนี้เรียกได้ว่าเป็นยุคเรเนซองส์ของ Star Wars ที่แท้จริงครับ หลังจากเห็นความสนใจของแฟนๆ ที่เพิ่มขึ้น บวกกับความก้าวหน้าของ CGI ในการสร้างหนังทำให้จอร์จ ลูคัสตัดสินใจเริ่มกลับมามองหาวิธีการสร้างภาค 1 2 3 จนกลายมาเป็นหนังไตรภาคที่เราคุ้นเคยในทุกวันนี้ครับ ลูคัสเองยังหยิบบางคอนเซปต์จาก Thrawn Trilogy อย่างเช่น ชื่อดาวคอรัสซัง มาใช้ในหนังของเขาด้วย และแม้หนังภาค 3 จะฉายจบไปในปี 2005 ความนิยมของ Star Wars ไม่ได้จบตามไปเหมือนตอนไตรภาคแรก แต่กลับแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ผ่าน Expanded Universe หรือว่าจักรวาลขยายของ Star Wars ที่เพิ่มเติมจากเวอร์ชั่นหนัง ซึ่งมีทรอนเป็นตัวชูโรง ความนิยมที่ดูเหมือนจะมีแต่เพิ่มขึ้นนี่เองที่ทำให้ดิสนีย์ตัดสินใจซื้อ Star Wars ในปี 2012 ครับ เมื่อดิสนีย์ซื้อ Star Wars ไป สิ่งแรกที่ดิสนีย์ทำคือประกาศให้ Expanded Universe ไม่ใช่ Canon หรือว่าเรื่องราวทางการอีกต่อไป เพื่อปูทางใหม่ไปยังภาค 789 และทำให้ Star Wars เข้าถึงง่ายขึ้น Grand Admiral Thrawn ถือเป็นตัวละครที่แฟนๆ เรียกร้องให้นำกลับมามากที่สุด และกลายเป็นตัวละครแรกๆ จาก Expanded Universe ที่ดิสนีย์หยิบกลับมาใช้ในแคนนอนปัจจุบัน ที่เด่นสุดคือในหนังสือนิยายทรอนที่ได้ทิโมธีซานกลับมาเขียน และเล่าถึงประวัติการขึ้นมาเป็นยศ Grand Admiral ของทรอนใน Empire และในแอนิเมชัน Rebels ซีซั่น3และ 4 ที่ทรอนรับบทเป็นตัวร้ายหลัก และแน่นอนว่าเราได้เห็นทรอนในซีรีส์ Ahsoka เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แฟนๆ หลายคนต้องรอนานถึงกว่า 3 ทศวรรษ ถึงจะได้เห็นเวอร์ชั่นคนแสดง และจากข่าวที่ว่าเดฟ ฟิโลนีผู้สร้าง Rebels และ Ahsoka จะได้กำกับหนังที่สร้างจากหนังสือ Heir to the Empire เราคงยังมีโอกาสได้เห็นทรอนอยู่กับ Star Wars ปัจจุบันไปอีกสักพักครับ และนั่นคือ Grand Admiral Thrawn ครับ ถ้าใครมีโอกาสผมแนะนำให้ลองอ่าน Thrawn Trilogy ดู เป็นนโยบาย Star Wars ที่อ่านสนุกแล้วก็มีความสำคัญมากๆ แล้วอย่าลืม Subscribe ช่อง Hyperspace Tales นี้ไว้ด้วยสำหรับทุกเรื่อง Star Wars ครับ